ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ
ได้
วันนี้อยู่ในเกม Zombie Uprising มั้ง ไม่ก็อัปเกรดนี่แหละ
ยังมีมั้งอีกอะ
วันนี้นะครับอยู่ในเกมที่เป็นเกมแนวยิงซอมบี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้ามีปุ่มปิดเพลงด้วยก็ยังจะดีหน่อย
มีไหม ไม่มีไม่มี
อันนี้ music off มาละ
เฮ้ยโล สวัสดี
โอ๊ยทำไมมันเลื่อนหน้าจอง่ายจัง มันลื่นๆแปลกๆอะ
โล
Easy ใช่ปะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้แล้วโลเห็นกูไหมให้
Easy ใช่ไหม
เห็น
เห็นบ้างไหมโล
ถามว่า easy ใช่ไหม
เห็น ใช่โหมด easy บอสฝากอันนี้ให้หน่อยเดี๋ยวเขาขอตั้งค่า ให้ปืนเขามัน โอ้ไม่ต้องละมั้ง
เป็นเห็นปะเนี่ย
โอ้ เบนเทนแน่นอนจำชื่อได้ ซ่อมไงวะจำไม่ได้
เอ็งไม่คิดจะเปิดคลิปแบบให้ทุกคนตอนนั้นบ้างเหรอ
ผมเคยเล่นเกมนี้แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วเพราะผมไม่ได้เล่นนานเป็นเดือนเลยไม่ก็เป็นปี นะครับ
ได้กี่โล
ไม่มีพอยเพียงพอบ้าเอ้ย ถ้ามันเดินเข้าไปไม่ได้แสดงว่ามันต้องโอ๊ย ตกใจมัน jump scare ถ้าใครมี500 point มาซื้อ minigun ตรงนี้หน่อย ให้มันยิง auto ยิง
โอเคเดี๋ยวกูซื้อแล้วกูซื้อแล้วกูซื้อแล้ว กดให้ได้แล้ว
ในคลิปนี้ก็จะม
มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
ี บอส เบนเทน Yumro นะครับซึ่งไม่รู้ว่าแบงค์จะมาเล่นหรือเปล่า
แบงค์เล่นเปล่า ยูโรทำคลิป กูเล่นแบบซอมบี้ แบงค์ไม่เล่น Yumro แบงค์ไม่เล่น
โอเค ก็พอยากอยู่หน่อยนะเออลืมกดปุ่มวิ่ง
กูเริ่มครั้งแหลกๆยังไม่รู้อ่ะว่ากูคิดเองวะ
เองคิดไปเองแหละไม่ก็เองปรับ frame rate เยอะเกินไป
ปรับแบบนึง กูไม่ได้เปิดด้วยซ้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเบนเทนใช้ปืนระเบิดนี่หว่า
ใช่เหรอ
น่ะลองดูปืนดีมันเป็นปืนระเบิดอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออวะไม่ใช่
โอ้เอ็งโหดสุดแล้วอ่ะ
ใคร
แล้วมึงไงพวกเอ็งทำไมไปอยู่ตรงนู้นกันวะมาตรงกลางดิ
เขาจะมาซ่อมประตู
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวกูคุมตรงกลางให้นะกูบอกก่อน งั้นเดี๋ยวกูคุมตรงกลางให้นะ
โอเค เขาเจอ UFO เขาเจอยาน UFO อุ๊ย โอ้ย no
หัวโน
โอ้ย ทุกคนมาตรงนี้ ตรงนี้มีปืนเลเซอร์ มันช่วยเราโดยที่ไม่ต้องเติม
มึงกูขอ
point อุ้ย
กันตรงนี้ก่อน
ที่เขียวๆอยู่ด้านล่างสุดอะ มันเป็นก้อนเขียวๆที่อยู่ด้านล่างสุด อยู่ตรงด้านล่างอะ
เราต้องไปปกป้อง Yumro ปะเนี่ย
ฮะ
กูต้องไปปกป้องมึงปะเนี่ย
ฮะ
กูต้องไปปกป้องมึงปะเนี่ย
ปกป้องกันเองเลย เดี๋ยวเขาคอยอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้มันมีเลเซอร์ด้วย
เอ
ผมไม่กล้า
อ
เอาจริงๆนะทุกคนผมไม่เคยกล้าเท่าไหร่ กับเรื่องนี้เพราะมัน อยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมสองคนอะ
เออใช่เดี๋ยวด้วยกันละ เบนเทนไปไหนแล้ววะ
อุ้ย บาน่า
ไม่รู้ดิ
อยู่ข้างล่างอะที่มันเป็นสีเขียวอยู่ด้านล่างอะเห็นปะใต้พื้นอะ
เออ เบนเทนกูมาหาละ
โอ้พวกเองมาหาแล้วเหรอ เยี่ยมเลย
ใช่กูมาละ
นี่ซ่อมทุกอย่าง เนี่ยตรงนี้มันมีเลเซอร์ด้วยเราควรอยู่ตรงนี้กันดีกว่า
UFO อันนี้ UFO เหรอวะ
UFO มันจะช่วยปกป้องเราให้เลเซอร์มันเปิดเว้ยบางทีอาจจะไม่ คุณต้องการสี่วิญญาณ โอ้โอเค
แป๊บนึง
UFO มันไม่ได้ช่วยแค่เป็นของประดับเลเซอร์นี่มันต้องทำหาเอา IX IXX อันนี้คือซอมบี้อยู่แน่นอนเพราะเคยเห็น
เอ้ยตกใจ อยู่ดีก็พุ่งมาหน้ากูเอ้ย
อะ next wave แล้ว next wave
เอ้ย airdrop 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 เพื่อน airdrop วิ่งวิ่งวิ่ง airdrop airdrop
โอเค airdrop
จ้า
เปลี่ยนปืนมีไหมวะวันนี้เปลี่ยนเป็นมีดไหม
มีอยู่ดูดี
อ๋อด้านล่างสุดจะเห็นละ มันไม่ใช่ airdrop มันคือแพ็กเกจ ได้แค่100 point เอง
ใช่เหรอ มันอยู่ซอมบี้อยู่ไหนหมดวะ อันนี้ไง
ทุกคนไปเจอกันตรงด้านล่างที่มันมี UFO เลเซอร์
ตรงนี้แตกไอ้โรตรงนี้แตก
เบนเทน ไปตรงนั้น มา อู้ เบนเทนหยุดใช้ RPG เดี๋ยวมันเปลืองโอ้ วิ่งเวนเทน เวนเทน
อะไร
เดินมาดิรออะไรล่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนแฮะ งั้นผมต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อน เดี๋ยวนะ อ๋อ
ช่วยด้วยมากันเต็มเลย
ตรงนี้อันนั้นกันวะจะไปหาตัวเองก่อน
มาดิ เลเซอร์วิญญาณสีแดงเต็มแล้วเดี๋ยวนะ หมายความว่ามันมีเลเซอร์สีแดงมาแล้วใช่ไหม
วัดกันหน่อยกันหน่อยซ่อมกำแพง
ใช้มีดหน่อย ประหยัดกระสุน
ไหนว่าเต็มไม่เห็นมีสักตัวเลย
กระสุนหมด
โอ้ เฮ้ยกระสุน อะไรอะอัปเกรด damage คูณ2มา
งั้นแล้วทีนี้ไป
กระสุนหมดกระสุนหมด
ถ้ากระสุนหมดก็เปลี่ยนปืนด้านล่าง เพื่อนไปด้านล่างเดี๋ยวเขาไปด้านบนดูก่อน
โอ้ซอมบี้มันเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย หมดแตก
โอเคกลับไปที่เลเซอร์นะทุกคนที่มันมี UFO
แต่เอ้ยอันนี้คืออะไรวะไม่เทน
ทุกคนก็ไม่รู้อุ้ยมี
กูจะซื้อดีนะ อ๋อนี่โค้กโคล่าเพิ่มความเร็วในการวิ่ง
ได้แล้วเหรอ
เพื่ออะไรวะ
เอาเลยดิ
เราจะวิ่งเพื่ออะไร
น่าจะวิ่งเร็วเพิ่ม
เราจะวิ่งเพื่ออะไร
เดี๋ยวเขาไปเอาไอ้ดรอปให้ มันน่าจะได้
เพื่ออะไร
point อ๋อนี่ไงเลเซอร์สีแดง ไหน ไหนลองหน่อยดิ ลูกพ่อ โอ้โห ไร้ประโยชน์ โอ้ เลเซอร์สีแดงทำอะไรไม่ได้เลย โอ๊ย ทุกคนไปเจอกันตรง UFO ยัง
อันนึง
กูเก็บอะไรได้ไม่รู้อะ
ซอมบี้
ไหนอะเดี๋ยวเขากระโดดข้ามไปหา
ตัวบนหัวกะโหลกสีทองอะ
เงา สีทองน่าจะเป็นฆ่าซอมบี้ทุกตัวนะภายในพริบเดียวมั้งเพราะเหมือนฉันเคยเล่นอยู่
ซอมบี้มา
โอ้ my god ทุกคนวิ่ง เอ้ย เลือดลด เบนเทนมา กดย่องไงวะ โอ๊ย
หลังมึงอะโล
กดได้ยังไงยูโร
อุ้ยอยู่ว่าเต็มเลยโอ้เต็ม
เขายืนแล้วใช่ไหมเนี่ย
กดนั่งอุ้ย
เฮ้ย ตามด้วยกูหน่อยนะเดี๋ยวกูลงไปซ่อม
โอคาโคไลก็มัน หัวกะโหลกมันโดนมีดฟันทีเดียวตายเลย โอ๊ย อุ้ย ทุกคนใช้ปืนเลย เราเดี๋ยวเราโดน damage ด้านบน อันนี้บ็อกซี่โคย่าโคล่าทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น
ผมมีแค่พัน
เพื่อนไปอยู่ตรงนั้นกันเต็มเลยวะเพื่ออะไรวะ
เฮ้ย ตรงนี้เลเซอร์ มี แล้วก็เป็นที่แคบด้วย พวกเราควรอยู่ตรงนี้กันดีไหมหรือว่าไปควรอยู่ตรง UFO
ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
โอเค ก็น่าจะดี ยิ่งเราสร้างมากเราก็จะได้ point เหมือนกันนะเนี่ย
แค่ดับเหรอ
มันมายัง โอเค ยังไม่มา ได้ยินเสียง วัน
ครับ
reload โอเค reload ยิงถังแดงได้ไหมเนี่ย จะได้ระเบิดเหมือน Free Fire ยังคงจำล่าสุดได้เลยที่ผมยังไม่ได้อ่านคลิป
ถ้าได้ก็โคตรดี
ผมโดนไอ้บอสมันแกล้งผม โดยการให้ผมไปตรงที่ถังแดงแล้วผมก็โดนระเบิดทิ้งตายอย่างน่าสงสาร
ใช่มันเป็น
แกนักแก
คนดี
คนเลว เอ้ยอย่าเพิ่งเอาคอนะ เอาแล้วก็เพิ่งเอาไปละ
หยิบมันบอกไปครับ
reload ทุกคน
กันหน่อยกันหน่อย
ไปตรง UFO กันดีไหม
เร็ว
มันมีที่ล้อมรอบง่ายๆ อะไรอะกระสุน infinity แม็กกระสุนอะคือเติมกระสุนได้
เยี่ยมเพื่อน
คือเติมกระสุนให้
ตรงนี้เยอะว่ะเน้น
ทุกคน เป็นรายการอยู่ไหน <laughs> เพิ่งเดินไปเมื่อกี้ อุ๊ย หัวกะโหลก
ไปเน้นก่อนเดี๋ยวไปเน้นตกกูโดนลูก
ทางออกเหรอ ไม่ อ๋อ นี่วิญญาณ
โอ้เยอะ
ต้องหาสี่วิญญาณ เพื่อปลดล็อก โอ้ my god ยิงดิ ดูเหมือนว่าบอสกำลังจะโดนลุมนะครับเมื่อกี้
ตาย ตาย
เฮ้ยจะตาย
ขึ้นมาดิ มันมีเลเซอร์อยู่
เบนเทนเงียบจังวะ เบนเทนเราไม่ช่วยเบนเทน เลยเบนเทนจะตายแล้ว
จริงเหรอ ให้ไปเทนมาเร็ว ไม่รู้ว่าแบบนี้มันสามารถล้มได้หรือเปล่า ถ้ามาล้มได้ก็ดี
ล้มได้ มั้ง
ใช่หรือ เฮ้ยเฮ้ยเพิ่มความวิ่งเร็วดีกว่าดีไหม เอาหน่อย เพราะมัน infinity
จริงเหรอ
เขาได้ speed มาละ
2,800 แต้ม
ถ้าเว็บต่อไปมากูจะซื้อ speed
เออซื้อแล้วซื้อมาแล้ว
พอซื้อแล้วมันจะอยู่ด้านซ้ายเขียนว่า speed นะเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ๊ตรงนู้นมีแพ็กเกจ ไม่ดิ airdrop น่าจะเอาไม่ทันว่ะ มันอยู่ไกลเกิน จริงด้วย
ซื้ออะไรมาวะเนี่ย ฮะ
ขอหน่อย เอ้ย เอาทันไหม ไม่ทัน ไม่ได้ แล้วดูเหมือนว่าฉันโดนกับดักขังละ
เราไม่ต้องสร้างไม้กันก็ได้มันทำลายอย่างไวเลย
แต่มันช่วยทนเวลา มันช่วยเวลาลด นะ ให้แบบ ให้ซอมบี้มันไม่ให้มาเร็วอ่ะ แบบเป็นกลุ่มอ่ะ ระเบิด
โอ้โหเป็นเด่น
โอ้นี่ไงเขาเจอพวกเองแล้ว เองอยู่เองเขาอยู่บนหัวพวกเอง โอ้ my god
โยทำอะไรวะ
Gordon Seaman No ผมมันเก่ง โอ้ย ฆ่าซอมบี้ทุกตัว ย่า ตายหมดดิ อ๋อ ช็อตเดียวตาย เข้าใจละ อันนี้คือช็อตเดียวตายแล้วเราได้คูณ2กระสุน พอเราแทงมัน พอเราใช้อะไรก็ได้ มันครั้งเดียวมันก็ตายละ อันนี้ ไป สร้างหน่อย ถ้าเราสร้างแผ่นไม้อย่าลืมดีเราจะได้พลอยมาด้วย Yes
มีดทีเดียวตายปะ
ใช่ ถ้าใช้มีดทีเดียวจังหวะนี้จะดีมาก แต่ตอนนี้เหลือ 5-4 ละ ลาก่อน damage ครั้งเดียวเรียบร้อย แล้วคูณ2 damage กำลังจะหายไป โอ้ change map
เฮ้ยไปฆ่าบอสแล้ว
เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน เปลี่ยนด่าน
ฆ่าบอสยัง
น่าจะมาเร็วนี้ ภารกิจแล้วก็คือฆ่าซอมบี้ทีเดียวแล้วจบเกมเลย เพราะว่าคลิปมันยาวเพียงพอละ ตอนมันผ่านมา15 นาทีละ
โหนิดเดียวเอง
เป้าหมายเราคือมาฆ่าซอมบอสเกมไม่ใช่หรือ
ตายคนนี้เลยดิ ใช่
แล้วทำไมมันมาช้าจัง เฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าเราควรซื้ออย่างอื่นด้วย อันนี้ faster reload จะทำการเวลาตอนที่เรา reload กระสุนจะทำให้เร็วขึ้น อันนี้ กระสุนจะใช้ลดลงขึ้นเหรอ อ๋อ กระสุน damage เยอะขึ้นใช่ไหม เมื่อกี้มันเขียนว่า strength เร็วยิง RPG Oh my god
บอสเหรอ
ใช่บอสเกมมันมีบอสเกม เขาเหลือกระสุนเท่าไหร่แล้วเหลือ9นัด
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยมีซาตาน บอสโดนซาตานอยู่
นี่อะไรอ่ะ
ช่วยบอสช่วยบอส ไอ้บอสกระสุนนี้หมดแล้วใช่ไหมลองดูกระสุนขวาล่างก่อน
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไป ของเขาใกล้หมดละ กระสุนหมดแล้ว บ้าเอ้ย เปลี่ยนปืน sniper
ไนเปอร์
โอ้ my เอ้ย
มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยวะ
ใช่ มันแข็งแกร่งมาก ตาย
กูเพิ่มอัตราการยิงอุ้ย ตาย
เอ้ย อันนี้คือ
ตายช่วยกูหน่อย
กล่องสุ่มกาชา อันนี้คือกล่องสุ่มกาชา
โอ้ กูล้มช่วยกูหน่อย
ใช่ปะโอเค เดี๋ยวไปช่วย เขาจะถือมีดไปหา เฮ้ย เดี๋ยวเขาเอ้ย นี่เนี่ย อ๋อ ซอมบี้ตายแล้ว เอ้ย เราหรือว่าเราควรใช้มีดดีไหมว่ามันเร็วกว่า ว่ามันเร็วกว่า เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่จริง ยิง ยิง โอ้ย โดนเต็มหน้าเลย โอ้ย no โอ้ เหมือนว่าจะโดนชุดเกราะแฮะเมื่อกี้ มาให้ฉันฟังซะดีๆ
Yumro ไปไหนวะ
เฮ้ยแต่มันจบเร็วเกินไปอ่ะ เดี๋ยวคนดูไม่ชอบ โอ้ย เสียงดัง มันจบเร็วเกินไปถ้าเราใช้มีดอ่ะ งั้นใช้ปืนใช้ดีกว่า โอ้ no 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 ฉันกำลังโดนซอมบี้ไล่ยิง ทุกคนช่วยด้วย เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้ไล่ยิงนะมันซอมบี้ไล่กัด เฮ้ยวิญญาณสีฟ้าเสร็จแล้ว no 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 เพิ่ม damage คูณ3ไม่มีแต้ม โอ้บ้าเอ้ย โอ้ไม่ เดี๋ยวฉันขอฟาร์มยิงซอมบี้ก่อนนะ จะได้ช่วยเยอะแล้วก็จะได้แต้มด้วย โอ้ my god ซาตาน ไอ้บอสระวัง
เจ้า โหยิงไม่เข้าอ่ะกูอะ
ทำไมมันเหมือนเล็งอัตโนมัติวะ โอ๊ยซอมบี้เกิดต่อหน้าต่อตา มันดูเหมือนเล็งอัตโนมัติเหมือน aimbot อะ วิญญาณสีม่วงเต็มแล้ว
Yumro ดูดิ Yumro ยิง นอนยิงแล้วครับ
ตอนนี้เรามีวิญญาณสีดวงแล้วทำให้เราสามารถเล่นง่ายขึ้นเพราะมันจะได้มีเลเซอร์เยอะ โอ๊ยเขาต้องรีบ no วิ่ง เอ๊ะเขาเหลือระเบิดนี่หว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
ใครอ๋อโอเค เฮ้ย เดี๋ยวฉันช่วยอยู่นิ่งๆ โอ้ my god โอเคไป ตาย
แม่ตายแล้ว ตายง่ายจัง
ไอ้บอสล้มเหรอไม่มันไม่ได้ล้มนี่ มันย่อง ไอ้บอส ลุกขึ้นยืนมาเดี๋ยวนี้มันช้ามาก
มันเร็วเหมือนเดิมแหละ
<laughs> ทุกคนดูพลังบัก เฮ้ยเพิ่ม damage หน่อยดีกว่า มา โอ้
เป็นอะไรกับหมูมาจังเนี่ย
เองล้มเหรอไม่หรอกมันเห็นว่าเองเป็นหนอนมันก็เลยจะกินเอง มา
ยิงละ
ก็ชนะแล้วโยนระเบิดปิดฉาก โยนระเบิด ตายตุ้ม ทุกคนมันใกล้ตายแล้วยิง เอาไว้นะกระสุนหมดเร็วมาก ตาย
แต่ยังไม่เข้าใจนะ
yes บิงซู
ซื้อดีใช้ปิดฉาก จบ
ก็ต้องขอบคุณที่รับชมฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ยูเดินไปแบบคลิปหรือเปล่า
เราชนะภารกิจนี้ละ คามุย
โอเคมาเล่นต่อปะ
แล้ว ทุกคน
เล่นต่อได้ไหม
สองคนบอสกับเบ็นเท็นบอกลาด้วยดิ
อะไร
ฮัลโหลบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายนะทุกคน
มา Yumro มาเล่นต่อปะเล่น